ตอนนี้เรามาอยู่ร้านขายอะไรก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอยู่กันไหนครับเดี๋ยวนี้
ซีเจค่ะ
CJ ชื่ออะไรเจจุก
เจ๊จุกค่ะ
จุกหรือจุก
เจ๊จุกค่ะ
เจจุกกะละมังไอ้กะทำไมเป็นกะละมังล่ะไอ้กะละมังไง
ก็ ใช่ค่ะใส่กะละมังค่ะ
โอ้โห
เพราะว่ามันไม่เหมือนใครค่ะ
นี่มาดูกันทำหน่อยครับ
ใช่ค่ะนี่คือ ศูนย์ต่อวันค่ะโมหนึ่ง
ดูมันตะวันมอร์นิ่ง
ค่ะ
หลายจักโลอะไร
ประมาณ30
นี่ได้ประมาณสักชาม
หนูไม่เคยนับค่ะ
นี่
มันก็ได้อยู่ค่ะ
ไก่โอ้โหทำไม <laughs> ไม่หลายเท่าเหรอ
เดี๋ยวอาจารย์ไม่อิ่ม
โอ้ไม่ต้อง ชามเท่าไหร่เนี่ย
40ค่ะ
โอ้ยทำไมถูกเท่าไหร่
40คือยืนรักค่ะ
การ เครื่องปรุงอันนี้สูตรของเขาเลยใช่ไหม
สูตรของเขาของหนูค่ะ
เอาสูตรของเราเอง
ค่ะ
ซื้อเป็นไทยมาไหม
ไม่ซื้อค่ะทำเองค่ะ
เราดูมีอะไรเนี่ยครับ
สนใจก็
ตอนนี้อยู่ก็ CJ ร้านอะไร CJ
ศูนย์อาหารซีเจค่ะ
ครับมาดูครับอร่อยไหมลองไปชิมดูกันครับ
อาจารย์ต้องมาชิมเลยค่ะรู้ว่าพักเลยค่ะ
ครับ ครับ
อร่อยไม่อร่อยบอกต่อ
อ่ะนั่งกันตะกล้องกันโอเค
อาจารย์ต้องปรุงเครื่องก่อนค่ะ
ไหนครับ
นี่ค่ะรู้ไม่บอก
อะไรนะ
ต้องปรุงตรงนี้ค่ะ
ปรุง อ๋อ เครื่องปรุงก็ต้องมาปรุงก่อนโอเคครับมาดูครับ
ใช่ค่ะต้องมาปรุงกันค่ะมันเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ
ทำไมมันมากแต่เด็กมันกินเหลือเลยเนี่ย ไม่โอเค
ค่ะ
เสร็จบุฟเฟ่เนี่ย
ค่ะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ค่ะมันต้อง มาปรุงเครื่องค่ะ
ไอ้ ยังหลายครับเนี่ย
ใช่ไม่ไม่ใช่
ผมใส่ น้ำพริกเผาได้ไหมโอเค
ใช่ค่ะพริกเผาค่ะ
ใส่อะไรด้วยครับเนี่ย
ใส่น้ำตาลค่ะอย่าไปใส่เยอะค่ะถ้าอาจารย์ไม่กินหวาน
ผมไม่กินหวานครับ
ไม่ต้องใส่ค่ะ
ไอ้นี่ใส่อะไรไหม
ได้ค่ะ
อร่อยไหมนี่
อร่อยค่ะ
อันนี้ก็เรียกอะไรพริกน้ำส้มเนี่ย
อันนี้พริกน้ำส้มค่ะ
โอเคครับแค่นี้แหละครับ
แล้วนี่ พริกผงค่ะ
พริกผงสักหน่อย
มันก็มีหลายอย่างมีต้มยำมีเย็นตาโฟ
มีต้มยำได้
อาจารย์จะเอากี่อย่างเลยลองจานเดียวหรือลองต้มยำด้วย
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับแค่นี้ก่อนครับเอาแม่ค้ามานั่งนี่ครับนั่งคุยกัน
โอเค
โอเคครับแม่ค้ามานั่งนี่เลย
เดี๋ยวค่ะมานั่งตรงนี้ค่ะ
ครับนั่งใกล้ๆกัน
นั่งใกล้ๆอาจารย์ใช่ไหม
รูดเล่นมาเป็นสัน
ขายของกันเลยไหมค่ะ
เอาได้ครับได้ครับเอาเลยตามสบายกันครับโอ้แม่ค้าลูกค้าเอาลองนั่งครับ
เอาได้ค่ะ อ๋อ
ชิมความโอ้โหถึงมากเลย40 บาท
40 บาทจ้ะ
จริงๆเลยเนี่ย
40 บาทจริงๆค่ะ
โอ้โห
พิเศษ50ค่ะ
อันนี้50ได้ไหมถ้าพิเศษ
นี่อันนี้50ค่ะกะละมังนี่50 ค่ะอาจารย์
โอ้ ไหน
ในกะละมังนี่50ค่ะ
โอ้โหดูอะกระมังเนี่ย
กะละมังนี่ 50ค่ะ
ยังใหญ่เลยเว้ย ทำไมจะกินหมดนี่นะด้วย
อาจารย์ต้องรอก่อนค่ะ
ครับลองชิมหน่อยได้ครับ
อาจารย์ต้องรอชิมอร่อยพูดความจริงค่ะ
จะได้จะได้ จะได้จะได้ นี่จะได้ ขอน้ำปลาหน่อย
ค่ะเดี๋ยวเนาะ
โอเคครับ เอาไม่ค่านั่งเลยกัน วางเลยเนี่ย
นั่งเลยใช่ไหมอาจารย์วางอยู่ค่ะอาจารย์
จักทำอยู่ขายอยู่จักเดือน
ขายจะเขา2 เดือนแต่ก่อนขายอยู่กับบ้านค่ะ
เป็นคนกันไหนครับ
จันดุมค่ะ
ฮะ
จันดุมเมื่ออาจารย์ก็ไปทำหนานพัก จันดุมนะคะ
เนี่ย
ตำบลหมายนุ่งไม่ไกลเชื่อนะจ๊ะ
ผม อยู่จันดุมใกล้ๆเองเนาะ
ค่ะไกลๆ
อยู่ น้อง
ค่ะ
เขาทาง
บ้านใหม่กอค่ะเทศบาลตำบลใหม่
พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขามาเขาจะสั่ง
สั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ไก่มะระ
ค่ะดับหนึ่งค่ะ
นี่ ขายตั้งแต่ชั่วโมงถึงชั่วโมง
หนูเปิดตั้งแต่6:30
6 โมงเช้า
ค่ะ
จนถึง
แล้วแต่มดตอนไหนก็ปิดตอนนั้นค่ะ
ปกติล่าสุด
ล่าสุดบ่าย 3เร็วสุด
อ๋อ ช้าสุดเร็วสุด
ค่ะ ช้าสุดคือบ่าย 3ค่ะ
ช้าสุดถ้าเร็วสุดก็ประมาณสักเที่ยง 5 โมงเช้า
5:30 ค่ะ
ถามจริง
จริงค่ะเที่ยง
โอ้ยแสดงว่าลูกค้านี่อุ่นหนาฟ้าข้างเนี่ยอร่อยจริง
อร่อยไหมคะเป็นไหมคะฝากจับ
ไม่ <laughs> ปากจัดคืออะไร
แล้วฉายาไงคะ
อ๋อไม่ค่ะปากจัด
หนูพูดไม่พอ
อันนี้ชื่ออันนี้แปลกๆเนาะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกะละมัง
ใส่เขาเรียกอะไรก๋วยเตี๋ยวไก่กะละมัง
ค่ะ
อืม
อาจารย์ค่อยๆกินค่ะ
มากโคตร
ใช่ลูกก็หายเขาอย่างนี้เลยค่ะอาจารย์ไม่ใช่ว่า โปรโมทร้านนะลูกก็หายลูกค้าทุกคนเวลาลูกค้าเขามากิน
แล้ว40 บาทมันจะได้กำไรสักบาทเนี่ย
ไม่ได้ไม่เยอะได้นิดหน่อยก็เอาอยู่ได้ค่ะ1,000 กว่าบาทมันไม่ได้กำไรเยอะหรอก
เนี่ย เดี๋ยวนี้พวกไก่พวก
ใช่อะไรก็เป็นแต่ถ้าเราซื้อ10
ข้าวของก็แพงเนาะเนาะ
โลเขาก็จะมีโปรลดให้นะคะ แต่10 โลจากโลละ8
อ๋อ
10 โล800เขาลดแล้ว600กว่าบาทอะไรเนี่ยเราเป็นขาประจำซื้อเยอะ
เส้นนี่ประมาณสักโลวันหนึ่ง
เขาละ 12 13 โลเว้นแต่มดหนูก็ซื้อมาใหม่ตอนเช้าคือ10
อืมใช้ได้ครับ
โลค่ะ
อืมใช้ได้ครับ
ถ้าสนใจสูตรก็มาติดต่อได้แต่หนู
ไม่ใช่ไก่มะระก็คือไก่มะระเนาะ
ต้องมาตุ๋นก่อน2 ชั่วโมงตุ๋นตั้งแต่ตี
จริงอ่ะ
4ยัน
ชอบแบบ
ใช่หนูต้องตุ๋นก่อนนะคะอาจารย์ตุ๋นตั้งแต่ตี
อืม
4อ่ะเรื่องจริง
จริงไง
ยัน6 โมงอ่ะ ยัน6 โมงถึงยังมาทำอย่างอื่นได้
ใช่สูต รนี่ซื้อเป็นไชายเข้ามา
ไม่ทำเองนี่เองค่ะ
ดอก
แต่ก่อนหนูก็ไปลองชิมในหลายร้าน ไปลองดูเราก็มาแปะให้ลูกค้าไปลองแต่ก่อนเป็นลูกค้าไฟฟ้าใช่ไหมเขาจะบอกว่าใส่นู่นใส่นี่ลงไป
อืม
แล้วก็คือว่าโอเคเลยกลมกล่อมเลยไม่ได้ใส่ชูรสลงหม้อนะคะ เวลาตุ๋นน่ะต้องใส่แต่น้ำตาลเกลือลายสูตรนี่ มันเป็นสูตรคล้ายสูตรมันนะคะแล้วอาจารย์ว่าอร่อยไหม
อืมใช่ได้
อาจารย์ไม่เคยมาใช่ไหม เพราะว่ามีอาจารย์ศรีธัญญามากินบ่อย
อืม อากล้องเคยกินไหม
ไม่เคยอาจารย์ลองไหมค่ะอาจารย์ลองนะเดี๋ยวหนูทำให้ลอง
เคยเคยเคยแล้ว
เคยกินไหม
เคยแล้ว
ลองต้มยำไหมลองต้มยำไหมค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้มาซื้อข้าวของข้างหลัง
อ๋อเดี๋ยวค่อยกินข้าวกันเลยค่ะ
อืม
มันมีเย็นตาโฟต้มยำหมูตุ๋นมีสามอย่าง
มีอะไรดึง
หมูตุ๋น
มีหมู
หมูตุ๋นค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
ค่ะ เป็นพวกบังลมนะคะ บังลม
คืออะไรบางลม
ตอนนั้นหนูเอาให้ดู
คืออะไรบางลม
นี่ไงบังลมหมูนะคะ
อ๋อกระบังลม
บังลม
อ๋อ โอเคครับอ่ะแม่ค้าไม่เป็นไรครับแม่ค้ามาฝากร้านหน่อยแม่ค้าฝากร้านใช้ได้อร่อยครับ
นี่ค่ะบังลมค่ะ
กระบังลม
ค่ะ สำหรับหมูตุ๋นลูกค้า บางคนเขาก็ไม่กินไก่ไงอาจารย์คุณเลยทำเสริม
ใช่ ฝากร้านหน่อยครับแม่ค้า
ฝากร้านด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊จุ
เจ๊
เจ๊จุค่ะ
เจ๊จุก
ค่ะศูนย์อาหาร CJ ค่ะ
เสียงซีเจ
ขอบคุณค่ะ
ครับบ๊อบขอเบอร์หน่อยขอเบอร์
ค่ะ 0892370365 ค่ะ
เปิดวันไหนเรื่อง
เปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะจันทร์ถึงอาทิตย์
เวลา
เวลา 7 นาฬิกา
ครับไปที่มาใช้ได้ครับ ได้ข่าวว่าอร่อย เขาบอกอร่อยแต่ผมไม่ค่อยได้มาทันที โอเคครับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอุดหนุนกันนะครับ